สิรีโนเวทหม่องนี้พี่น้อง <laughs> หม่องไว้ของทีมงานสร้างเพิ่น ฝนตกก็ไม่กลัวว่าซั่น เคลื่อนย้ายลูกชายก่อน อันเบาๆ ว่างมาหั่นแหละ <laughs> อันหนักๆ อะยกไปพุ้นโลด <laughs> เดี๋ยวสมบัติเลยเนาะ <laughs> มูลได้นี่ <laughs> เออ ขอบคุณหลายๆ เอาใส่ค่ารถอัน หั่นแหละ มันจังยืดหั้นนะ
แล้วมันค่อยสิเจาะเข้า อันนั้นมันจะแข็ง เพราะมันมีเสาอยู่ด้วยซะ ค่อยสิเจาะเข้าไป เจาะเหล็กเข้าไปอยู่ได้นี่ฮะ
ถ้าเจ้าเฮ็ดตัวหลุมก่อนน่ะ ตัวหลุมเปื้อนได้ บัดเจ้าเฮ็ดตัวทางเทิงค่ะ
ปื้นเอา เฮาขัดมันเลย ให้มันปื้น เฮาสิมันก็ออกขัดมันเลย
โอ้ เออ อาสา อาสา เอาแล้วแต่เจ้าสะดวกซะ อันวิศวกรมาอีกแล้วพี่น้อง
ไม่รู้
รีโนเวท รีโนเวท
โอ้ ตัวนี้
จบเจือได้ จบเจือได้ ตัวโซ่ค่อยได้นี่ค่ะ โซ่หน้า โซ่ตา <laughs> เอา มันได้ต่อนะคะเนาะ มันบ่สุดต้นห้องเนาะ ห่าน เออ ยังเหลือเคิ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่งเดียว ไม่สิเว้าแล้วไว้อีกแหละ
เผาเอาเงินเนาะสุเจ้านี่ ปุ๊บปั๊บ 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 แนวนี้มาจังทันใจข่อย
เฮ็ดงานเนาะ ไม่ใช่มันรีบ เฮ็ดไปเรื่อย
<laughs> ใจบ่ บ่ต้องใส่หยังเลยบ่ ปรุงเลย เอ้า
บ่ต่อเยอะ
ล้างบ่ทันกับมือเปื้อยแล้วเด้อ วิธีขัดปูนพี่น้อง
เป็นจั่งใดติ
อันส่งรถ ส่งรถ บ่ส่งเอาตัวรถ <laughs> เดี๋ยวเด้อ หวัดดีวันที่ 2 พี่น้อง สร้างก็คือใส่เสื้อสีสดใสแท้ว่ามื้อนี้
มีความรักเนาะ
โอ้ เพิ่นมีความรัก
นอนก็บ่หลับ
โอ้ ว้าว เป็นตาดีใจนำแต่ว่า รักซ้อนซ่อนเงื่อนบ่ โอ้ เออ สีสดใสทั้งสองเลย ป้าด นัดกันใส่สีชมพู
น้องมิงเด้อคืนนี่
<coughs> อ๋อนางงามพุ่นนะ ป้าติดโตคอยเว้าอยู่
นั่งงานเขาว่าโอ้ย
<laughs> เอาย้ายรถให้ก่อนบ่มันน้อยโพดเอาเครื่องนึงเอาเครื่องนึง
เอาเครื่องเอาเนาะ
เออเอาเลยเครื่องมาหน่อยเออซ้ำนั้นแหละ
เขาจะเครื่องกระโปรงซะนี้ฮะ
เออ
อันนี้จะสิเขาล้นนี่สิไม่ได้เขาล้นพี่แล้วเขาว่า อันนี้มีประโยชน์นะเจ้าวันนี้
<laughs> แองติใจอีกบักต้นจูง5 นิ้วผู้ใดติ
อืม อันนี้เอาขนาด40 เซนอยู่นี่เนาะนี่ฐานอยู่นี่เนาะนี่
เอา50เด้50เด้
50จะขีดตัวมันเจ้าต่ำแล้วมันจะยกมันต่ำพื้นมันจะ
อัน16นี่วาง16นี่แม่นหยัง
20 เซนอยู่นะนี่20 เซนตัวนี้มันก็ไก่อยู่เลยตัวนี้ก็ผูก50
นี่อันนี้40เนาะ
40เอา40มันพอดีนี่ว่าพอดี
เออ40มันเลยจ้ะ
เขาล้นจะก็ยืนนี่ฮะมันก็โบต่ำอะไรค่อยฮะ
เออเอา16กับ16
มีได้บางเจ้าพระ
วันนี้เพิ่นนั่นวันนี้สร้างเพิ่นมีสีสันพี่น้อง <laughs> จักเป็นมืออย่างเราเพิ่นมีความรักเพิ่นเอา <laughs> เจ้าของบ้านกับสร้างแตกต่าง <laughs> โอ้ ปาด เจ้าคือว่าไม่ค่อยได้ยินวะ <laughs> เอางอยเทิงเพิ่นว่า
โอ้ ผมจะเอาจอให้ เอาตุ๊กตา
ตัวเทิงนี่นี่เขาจะเอาทำนี้นี่
เม็ด 5เม็ดสี มอง
ทำนี้ก็พอดีทำนี้นี่
มองนัวอยู่ทางนี้
เออมองน้อย
ค่อยสิเบิ่งจะตัดเสาจะก่อนเขาจังสิไปซื้อของ
ค่อยเบรกคนละอย่างตัด เดี๋ยวมันจะตรงกันวะ
เออจ้ะไปก่อนนกจ้ะ ขมักเขม้นในจังน้อย โอ้ยงาน ละเอียดซ้ำคือสีเสื้อนี่นะพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> คนละแพ้คนละแพ้ สันที่สองสันที่สอง มือที่สอง
อยู่ทั้งตะวันทั้งนี้ทั้งหลาย
มีอะไร
ตายได้แบบนี้
มื้อนี้คือบ่ใส่สีชมพูมาอีกวะ ย้ายรถให้ก่อน
ก็ของเขาอะนะ
เออ ให้เจ้าเว้านั่นแหละ <laughs> บ่ได้ให้เบิกเงินได้ วันที่ 3 พี่น้อง คาดว่าสิแล้วมื้อนี้ล่ะเพิ่นว่า
แล้วเราคนโต๊ะเป็นแสนละ
<laughs> รับเหมามื้อละแสนเนี่ยเดี๋ยวนี้ <laughs> งบเบิดมื้อละล้าน <laughs> ค่าแรงมื้อละแสน งบมื้อละล้าน
มื้อละ 300
สมราคาขนาดเลย สองชั้นเด้อ นี่บ่แม่นชั้นเดียว สองชั้น โชคสองชั้น <laughs> นั่นแหละเด้อ นี่เด้อ ปั่นทันไหมช่าง
โอ้ ผมไม่มีปัญหา
เนาะ
ผมไม่มีปัญหา
<laughs> อ่ะ งมซาว งมซาวก่อน ยิบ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  ปิดคลิปก่อน หวัดดีช่าง <laughs> ปิดคลิปก่อน ปิดคลิปอันเคาน์เตอร์บาร์ก่อน <laughs> ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ เอาแค่นี้ก่อน ไว้รีวิวพร้อมกันกับห้องคุณเนอะ ขอบคุณผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ ยังบ่แล้ว ยังบ่แล้ว เอาไว้ถ้ารีวิวพร้อมกัน คลิปหน้า คลิปหน้า สวัสดีจ้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ